Mini Doge 3333 นะครับ 700 MH แรงกว่า L3 2 เท่านะครับ จะสามารถสแกนหา IP ได้อย่างง่ายดายนะครับ สามารถดูstatus เครื่องแบบออนไลน์ได้เลย แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi ต่างหากนะครับ ขุดแล้วได้ 2 เหรียญพร้อมกันนะครับ จะเป็น Lite บวก Doge ตัวนี้นะครับ นี่ สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกับเครื่องใหม่อีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นเครื่องที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นคือ Mini Doge 3333 นะครับ ตัวนี้ Mini Doge 3 นะครับ ก็คือเป็นรุ่นMini Doge แรกเนี่ยนิยมมากช่วงหนึ่งนะคือฮิตมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือมาถึงรุ่น 3 แล้วนะครับ ให้แรงขุดมาถึง 700 MH แรงกว่า L3 2 เท่านะครับ แล้วก็กินไฟเพียง 400 วัตต์นะครับ ก็คือถูกกินไฟน้อยกว่า L3 1 เท่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ หยิบออกมานะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอ Mini Doge Doge ตัวนี้นะครับ เป็น Mini Doge Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อเน็ตผ่าน Wi-Fi ได้นะฮะก็สะดวกค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะหนาขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะครับ มีคู่มือมาให้นะ คู่มือตัวนี้ก็จะสามารถสแกนหา IP ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้ว Mini Doge เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Goldshell นะเขาทำ tool มาค่อนข้างดีนะฮะ ใครที่วางเครื่องอยู่บ้านก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็น status เครื่องนะครับ คุณสามารถเข้าผ่าน cloud ของ Goldshell เพื่อที่จะไปดูstatus เครื่องได้เลยนะ ก็ทำออกมาดีมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันนะว่าGoldshell นะครับ อันนี้ก็ ทาง Goldshell นะครับก็ทำเว็บไซต์นะ แล้วมาดู Support นะก็คือ มีตัวของ Find Miner นะครับ ตัวนี้ก็คือ สามารถดู IP เครื่องอย่างขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย แล้วเข้าตั้งค่าได้เลยนะครับ แล้วก็มี Hub Platform นะครับ ก็คือตัวนี้ไว้สำหรับดูเครื่องผ่านเว็บได้เลยนะครับ หรือผ่านแอปก็ได้นะฮะ แล้วก็ ตัว Check Miner Service อันนี้ก็เป็น Service ตอนหลังแล้วนะ ก็คือ 2 แพลตฟอร์มนี้นะครับ สามารถดู status เครื่องแบบออนไลน์ได้เลยนะ แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi ต่างหากนะครับ ค่อนข้างจะ ทำออกมาได้ support ของผู้ใช้มากจริงนะครับ ตัวนี้ ข้อเสียของตัวนี้คือไม่แถม power มาให้นะ เราก็จะใช้ power ของ bit main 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 นะครับ นะก็ใช้ power เดียวกับ L3 Plus ไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่กินไฟเนี่ยไม่เท่า L3 Plus หรอก แล้ว power มันเผื่อๆไม่เป็นไรนะครับ power ตัวนี้ power ใหม่นะ ใครจะสั่งก็สั่งได้นะ 1,590 นะครับ นี่ power Bitmain นะครับ ตัวนี้ให้กำลังไฟถึง 1,800 วัตต์นะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ ต่อตัวนี้นะฮะ ได้ถึงประมาณ 4 ตัวนะฮะ แต่แนะนำให้ 3 ตัวพอนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น power Bitmain นะครับ เสียงดังไหมนะ ก็ไม่ดังมากนะครับ เดี๋ยวผม test power ให้ดูดีกว่า นะ ครับผม power Bitmain นะครับกำลังไฟ 1,800 วัตต์นะครับ ประกัน 3 เดือนนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ใช้ ปลั๊ก เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ นี่เสียงไม่ได้ดังมากนะครับ มันก็ระดับหนึ่งนะ แต่ผมว่าไม่ได้ดังมาก พอรับได้นะฮะ เดี๋ยวลองวัดเสียงให้ดูนะครับ ว่ากี่เดซิเบล65 เดซิเบลนะครับ ห่างเครื่องก็ 55 เดซิเบล งั้นเสียงไม่ดังมากนะครับ Power Bitmain นะครับ แล้วก็สามารถเสียบเข้าไป ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ Power Bitmain เนี่ยข้อดีของมันเขา แบบว่าไม่ได้ถอดปุ๊บเนี่ยมันไม่ดับทันทีนะครับ มันยังติดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ มันถึงจะค่อยดับ ก็ค่อนข้าง save ตัวของเครื่องได้ดี นะครับ นี่เพิ่งดับ นะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะ มันก็เสียบเข้า6 pin นะครับ มาเสียบเข้าตัวของเครื่องมี dock ตัวนี้นะสองรูนะครับ6 pin 2 สายนะ แล้วที่ตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวของ IP report ไว้หา IP นะครับ หรือจริงๆใช้ไฟล์ miner ก็ไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็ปุ่ม System นะครับ ไว้สถานะของเครื่องนะ สถานะของ power นะครับ เข้าปกติไหมนะครับ ก็มี fault กับ normal นะ แล้วก็สถานะ LAN นะครับ แล้วก็ตัว LAN เสียบตรงนี้นะครับ ตัวข้างในเนี่ยจะเห็น ข้างในก็จะมีซิงค์ใหญ่ 2 อันนะครับ แล้วก็มี control ด้านบนนะครับ ติดกับตัว Wi-Fi เนี่ย นะประมาณนี้นะ ตัวนี้วอยแกะไม่ได้นะครับ แกะเอาหมดประกันนะ ใครอย่าทำวอยขาดอย่าทำสนิมขึ้นนะครับ ก็คือหมดประกันนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวเครื่องหนักประมาณโลกว่าๆนะครับ นี่ Gold Mini Doge 3นี่เสา Wi-Fi เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็นเสาใหญ่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะไปดูรายได้กันนะครับ รายได้ของ ตัว Mini Doge 3 นะครับ เป็นยังไงนะ ไปดูที่ Asics Value นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว AL Box นะฮะ แต่หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ กับ Mini Doge นะครับ ไม่แน่ใจว่า Mini Doge 3 เนี่ยขึ้นมาใน มาแล้วนะครับ นี่ ก็ถือว่ายังคุ้มค่าไฟนะครับ รายได้ของ Mini Doge 3 คือ 34 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมไปตารางเลยละกันนะ Mini Doge 3 เนี่ย ก็คือ 34 ดอลลาร์หรือเดือนนึงประมาณ 1,600 นะครับ ราคา 39,000 นะครับ กินไฟ 400 วัตต์นะครับ แรงขุด 700 MH นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีพร้อมส่งเลยนะครับ 39,000 พร้อมส่งรับได้เลย นะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ พร้อมส่ง แล้วก็ ตัวของ ค่าไฟนะครับ 400 วัตต์ก็ประมาณ 1,100 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 500 นะ 70 ต่อเดือนคืนทุน แต่ว่าไม่หักไฟ 23 เดือนนะ ถ้าเกิดเรา ไป ราคา Doge มันดีดดีๆนะครับ ก็ ตัวรายได้ขึ้นเป็น 3,200 ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะฮะ ก็จะคืนทุนภายในไม่ถึงปีนะฮะ ก็จะคืนทุนนะครับทำมี Doge ขึ้นแรงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมส่งนะฮะ ใครเอาก็ จัดไปนะครับ เครื่องนี้เลยนะฮะ เพิ่งแกะกล่องสดๆร้อนๆนะครับ ใครสนใจก็ inbox มา @jayhomeminer นะครับ แล้วก็เพจเครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มด้วยนะ กลุ่มก็คือเป็น Bitcoin Farming Thailand นะครับ ก็คือเป็นกลุ่ม เกี่ยวกับ ทำเหมือง Bitcoin นะฮะ ประมาณนี้ เหรียญ Doge เนี่ยมันก็ จะได้กับ Litecoin ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะขุดได้เป็น 2 เหรียญพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะฮะ 2 เหรียญพร้อมกัน ก็ จะเป็น Lite บวก Doge ตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็น Doge ตัวนี้แล้วก็ได้ Litecoin ตัวนี้นะ เป็นสคริปต์เหมือนกันนะฮะ ขุดแล้วได้ 2 เหรียญพร้อมกันนะครับ แล้วก็สามารถไปขายได้ ผ่านเนี่ย อันนี้พอขุดมามันจะเข้าเป็น Doge ด้วยนะครับ จะเข้าเป็น Lite ด้วยนะฮะตัวนี้เราก็สามารถตั้ง auto withdraw ออกได้นะฮะ ตั้ง auto withdraw แบบนี้นะฮะเรา auto ออกไปก็ได้ นะไปขายใน Binance นะหรือ Bitkub ก็ได้นะครับ หรือจะ convert นะครับตัวของ ถ้าเป็น Doge กับ Lite เนี่ยสามารถ convert เป็น Bitcoin ได้ ถ้าใครอยากจะเก็บ เป็น Bitcoin ก็สามารถทำได้นะฮะ ใครอยากจะเก็บตัว Doge นะฮะ เป็น Bitcoin หรือเป็น USDT ก็สามารถทำได้ผ่าน ViaBTC เลย หรือจะขุดผ่าน NiceHash เป็น Bitcoin ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner คลิปหน้าเราจะ test รีวิวกันว่ามันทำงานยังไง ใช้งานยังไงนะครับ ผ่านข่าวได้อย่างไรนะฮะ วันนี้ลาไปนะครับ สวัสดีครับ